ครับท่านผู้ชมนะครับ
อันนี้ดอน
กำลังคุยเรื่องงานก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่มทำงานคุยกับเจ้าของนาก่อนนะครับ
อันนู้นที่ลุ่มคือน้ำขังเยอะนะ
ก็เดี๋ยวไปวิ่งคะนานก่อนนะครับ แล้วก็ มาดันตรงนี้นะครับเขียวๆนี่ แล้วก็วิ่งเยอะครับวันนี้ทั้งวัน เพื่อความแน่นอนนะครับเจ้าของนาก็ต้องไปเจรจาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวพลาด โอ้โหสภาพดิน ไม่หนีจากคลิปที่แล้วเราบ้างเนี่ยท่านผู้ชมครับ แตกและแหงทั้งพื้นเลย จะได้เรื่องเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ เนี่ยครับเจ้าของนาบอกน้ำท่วม ประมาณรากไม้นะครับ โอ้โหท่วมหนักเหมือนกันนะเนี่ยไม่ต้องได้กินกันนะครับข้าว นู่นนะครับท่วมยันรั้วสังกะสีขาวๆนะครับ ท่วมหมดเลยมิดหัวนะครับเจ้าของนาเขาบอกเมื่อ สักครู่นี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเจอบ่อยเลยนะครับฟอร์ด 6610นี่นะครับ โอ้โห เรื่องความแข็งไม่ต้องพูดถึงนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับเริ่มงัดก้อนขี้แต้ขึ้นมาแล้ว ยังไงจะไหวไหม มีการฟีงเกิดขึ้นแล้วดอกยางก็เริ่มจะหมดแล้ว โอ้โห ดินแถวนี้ขึ้นชื่อเลยครับแถวบึงช้างพิจิตรนี่นะครับโอ้โหนี่อยู่ในอำเภอเมืองด้วยนะเนี่ย ดูความแข็งครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็นาสีดินชุ่มน้ำนะครับ แหมขึ้นชื่อเลยตำบลนี้ แข็งมากๆครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับต้องลงปรับผานบ่อยๆ ต้องมาลงเจรจากับเจ้าของนาอีกครั้งครับกลัวเจ้าของนาไม่เข้าใจ เดี๋ยวจะขยับคะนามาไว้ทางขวามือหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้แค่ลองดินเฉยๆ เนี่ยนะครับรอยไถเป็นแนวแรกไป บางคันนี่หันหัวกลับบ้านเลยนะครับ เพราะว่าทำไม่ได้มันหลายเที่ยวจัดเกรงใจเจ้าของนานะครับ เจ้าของนาบอกว่าช่วงนี้เหมาะสมที่สุดนะครับถ้าไวกว่านี้ก็เป็นดินเหนียว เลยไปนี่ก็เป็นดินแข็ง ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ โอ้โหเหนียวจริงครับเหนียวจริง ขนาดเป็นดินเหนียวยังไม่อยากจะเข้าเลย ยังเป็นช่วงเก็บริมคันอยู่นะครับ นั่นนะครับบริเวณตรงรถผ่านไปนะครับ มันสูงนะครับ นี่นะครับก็บริเวณที่ไถนะครับจะเอาดินไปข้างล่างนะครับ โอ้โหงานยากเลยวันนี้ นี่นะครับก็ยังพอมีแหล่งน้ำให้ได้ทำนาอีกสักคราวนะ นี่อยู่ติดนาเลย อ้าวมาแล้วเห็นแต่หลังคา สำหรับช่วงนี้ก็วิ่งให้เป็นร่องนะครับ เพราะมันสูงกว่าระดับคลอง น้ำก็รั่วไปหาคลองหมด โอ้โห เอาท่านผู้ชมครับดูเอานะครับ โอ้โหเมื่อกี้ลุยไปเดียวครับท่านผู้ชมโอ้โหมีแต่กระทิงยักษ์แสบหมดเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับเริ่มเอียงๆแล้วล่องเริ่มลึกนะครับ เอาละครับเริ่มมีการเอียงๆแล้ว นั่นแหละครับเอาดินมาไว้หัวคันเพื่อจะวิ่งคะน้าใหม่นะครับ อ๋อเอา เริ่มถอยย่ำแล้วนะครับ นะครับเวียนซ้ายเริ่มกันข้างคันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ถอยเหยียบไปเหยียบมานะครับ อ้าวนาข้างเคียงก็ จะมาจ้างงานใหม่อีก จะให้ดันบนคันนี่นะครับ ให้เตียน นี่นะครับ นู่นนะครับหยันไปถึงนู่นน่ะต้นไม้นะครับ เป็นชายคลองนะครับ ขี้ดินไม่พุ่งเลยครับขี้ไถไม่พุ่งเลย จับก้อนพันอยู่กับผานนะครับท่านผู้ชมครับ ถอยย่ำเอียงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องกลัวคว่ำไม่ต้องกลัว เอียงแค่นี้เด็กๆครับ อ้าวกันซ้ายนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่นะครับเป็นร่องทางขวามือข้างคันนะครับ มันกันน้ำรั่วไปหาคลอง ก็ทุเลาได้หน่อย แล้วก็ข้างซ้ายก็กันน้ำ น้ำรั่วมานะครับ เอาละครับก็เป็นอันจบสิ้นสำหรับ คันกันร่องน้ำรั่วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ติดตาม สวัสดีครับ